อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้นะครับจะเป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ เช็คชื่อครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ รายวิชาวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับเรียนออนไลน์ครั้งที่ ยี่สิบ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับในเนื้อหาของเทอมนี้นะครับอ่ะวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรไปดูกัน อ่ะนี่ครับผลของปฏิกิริยาเคมีที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับผลของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งต่างๆในรอบตัวเรานะครับ โอเคเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะมีอะไรบ้างครับเกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมีที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ อ่ะ ก็จากที่เราเรียนนะครับครั้งที่แล้ว ปฏิกิริยาของยาลดกรดกับกรดในกระเพาะอาหารนะครับอ่าที่เราเรียนไปนะครับเรื่องของกรดที่เกิดขึ้นนะครับ หรือจะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากการกัดกร่อนนะครับของขั้วแบตเตอรี่นะครับก็คือกรด ซัลฟิวริกที่อยู่ในแบตเตอรี่นั่นเองครับทำปฏิกิริยากับโลหะนะครับได้เกลือของโลหะแล้วก็ได้ในส่วนของแก๊สไฮโดรเจนนะครับ อ่ะการเกิดสนิมเหล็กนะครับที่เราเรียนไปจากครั้งที่แล้วนะครับก็เป็นปฏิกิริยาที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับอ่ะ และที่เราจะมาเรียนวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเผาไหม้การเกิดฝนกรดแล้วก็การสังเคราะห์ด้วยแสงครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาที่อยู่ในรอบๆตัวเราเช่นเดียวกันนะครับที่มีผลต่อสิ่งมีชีวิตนะครับการเผาไหม้การเกิดฝนกรดการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับอ่ะเราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของทั้งสามอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้นะครับการเกิดฝนกรดหรือว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับมีประโยชน์มีโทษอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย อันแรกครับทำการสืบค้นข้อมูลต่างๆว่าปฏิกิริยาการเผาไหม้เนี่ยปฏิกิริยาการเกิดฝนกรดเนี่ยแล้วก็ปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในด้านใดบ้าง เรามีแนวทางป้องกันและแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยจากปฏิกิริยาเคมีนี้ได้อย่างไรนะครับ อ่ะเรามาดูครับการเผาไหม้ครับการเผาไหม้เป็นยังไง อ่ะการเผาไหม้นะครับเป็นปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สออกซิเจนกับสารประเภทเชื้อเพลิงนะครับสารประเภทเชื้อเพลิงการเผาไหม้เนี่ยต้องใช้ความร้อนในการเริ่มต้นของปฏิกิริยานะครับ อ่า เช่นการใช้หัวไม้ขีดนะครับเสียดสีที่บริเวณข้างกล่องนะเพื่อให้เกิดความร้อนนะครับฉะนั้นเนี่ยหากมีความร้อนมีเชื้อเพลิงมีอากาศนะครับก็จะเกิดไฟขึ้นได้นะครับก็จะเกิดไฟขึ้นได้นะครับ และเมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้วนะครับจะจะคายความร้อนออกมามากกว่าความร้อนที่ใช้ในตอนเริ่มต้นครับจึงจัดเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับก็จากที่เราเรียนไปนะครับ อ่าก็จะระบบกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยระบบจะคายความร้อนออกมานะครับเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับ ซึ่งเราสามารถนำความร้อนที่ได้จากปฏิกิริยาเผาไหม้เนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาหารนะครับการใช้ในการขับเคลื่อนยานพาหนะนะครับในปฏิกิริยาที่เอาพลังงานความร้อนออกมานะครับแล้วใช้ให้เครื่องยนต์นั้นเคลื่อนตัวได้นะครับให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับก็ได้จากก็เป็นผลที่ได้จากปฏิกิริยาความร้อนนะครับ การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเกิดขึ้นได้สองรูปแบบนะครับ การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงนะครับเกิดขึ้นได้สองรูปแบบ อ่ะรูปแบบที่หนึ่งครับเป็นการเผาไหม้แบบ ไม่สมบูรณ์นะครับ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ อันที่สองเป็นการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีสองรูปแบบที่เราจะเรียนกันนะครับ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ การเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะครับ เราไปดูว่าเป็นยังไง การเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ครับเป็นการเผาไหม้ในบริเวณที่มีแก๊สออกซิเจนที่เพียงพอนะครับแก๊สออกซิเจนที่เพียงพอนะครับนี่ตัวนี้นะครับ การเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะครับก็จะเป็นการใช้แก๊สออกซิเจนอย่างเพียงพอในการเผาไหม้นะครับ ถ้าเชื้อเพลิงที่นำมาเผาไหม้ครับเป็นสารประกอบพวกไฮโดรคาร์บอนนะครับ เช่นพวกแก๊สโพรเพนอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งแก๊สโพรเพนนะครับรวมกับแก๊สออกซิเจนนะครับ เมื่อเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ในขณะที่แก๊สออกซิเจนเพียงพอจะเกิดการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับอ่าพวกนี้นะครับ โพรเพนกับแก๊สออกซิเจนนะครับแล้วเกิดการเผาไหม้เนี่ยเราจะได้น้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะครับจะมีน้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับอ่า ตรงนี้นะถ้าเผาไหม้อย่างสมบูรณ์เนี่ยจะเกิดน้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าแก๊สที่ได้ครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นแก๊สของเรือนกระจกนะครับภาวะเรือนกระจก หากแก๊สนี้มีปริมาณมากเกินไปจะส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับอ่าในส่วนนี้นะครับการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์เนี่ยมันมีน้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้าหากมีสะสมมากเกินไปก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อนได้นะครับ อ่ะในส่วนนี้นะครับการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็นการเผาไหม้ที่เกิดในขณะที่แก๊สออกซิเจนไม่เพียงพอนะครับแก๊สออกซิเจนไม่เพียงพอนะเช่นเราจะใช้แก๊สโพรเพนนะครับทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน แล้วก็ให้เกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้นะครับให้ความร้อนเข้าไป ในขณะที่แก๊สออกซิเจนไม่เพียงพอเนี่ยการเผาไหม้ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำเขม่าแล้วก็แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ เอาใหม่นะครับอ่ะเรามาดูครับการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ครับเมื่อแก๊สโพรเพนรวมกับแก๊สออกซิเจนครับแล้วก็เราให้ทำให้เกิดปฏิกิริยาความร้อนนะให้ความร้อนเข้าไปนะครับ การเผาไหม้ครั้งนี้นะครับจะได้น้ำได้เขม่าแล้วก็ได้แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมานะครับการได้น้ำได้เขม่าได้แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็นการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับอ่าเราจะเห็นว่าเขม่าพวกนี้เป็นเขม่าควันอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็ได้น้ำออกมานะครับอ่าแล้วก็จะสังเกตว่า อ่าเขม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยเช่นในส่วนของควันดำจากเครื่องยนต์นะครับที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือเวลาเราติดเครื่องยนต์ไปเนี่ยมันเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็คือมีแก๊สออกซิเจนไม่เพียงพอนะครับก็จะเกิดเป็นน้ำเกิดขึ้นแล้วก็มีควันออกมาควันนั้นก็คือคราบของเขม่านะครับแล้วก็เกิดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ อ่าสิ่งที่ได้ก็มีละอองฝุ่นขนาดเล็กนะครับที่ขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนหรือว่าพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เรา คุ้นๆกันนะครับก็คือเกิดจากสาเหตุการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ นะซึ่งส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจโดยตรงนะครับอ่าพวกแก๊สพวกนี้นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ส่วนแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะเมื่อหายใจเข้าไปก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับตัวนี้ครับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะ ซี โอ ตัวนี้นะครับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้เป็นอันตรายต่อร่างกายเราตัวนี้นะครับอ่า การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือถ้ามีออกซิเจนเพียงพอกับมีออกซิเจนไม่เพียงพอนะครับเมื่อเผาไหม้เชื้อเพลิงชนิดเดียวกันนะครับจะพบว่าการเผาไหม้ที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนต่างกันนะครับ อ่า หากมีแก๊สออกซิเจนเพียงพอนะครับจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหากมีออกซิเจนไม่เพียงพอนะครับจะได้น้ำเขม่าแล้วก็แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับได้ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเผาไหม้เนี่ยแตกต่างกันนะครับปฏิกิริยาการเผาไหม้เกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากเชื้อเพลิงแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับเชื้อเพลิง นะครับ กับแก๊สออกซิเจนต่อต่อมาก็แบ่งออกเป็นสองแบบนะครับก็คือในส่วนของการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งสารประกอบพวกไฮโดรคาร์บอนแล้วก็แก๊สออกซิเจนเนี่ยจะได้น้ำแล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ยพวกสารประกอบไฮโดรคาร์บอนรวมกับแก๊สออกซิเจนจะได้น้ำเขม่าแล้วก็แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ปฏิกิริยาการเผาไหม้นะครับมีประโยชน์มีโทษต่อตัวเราแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้านใดบ้างนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของการทำอาหารการให้ความอบอุ่นต่อร่างกายอย่างที่พูดไปนะครับในส่วนของประโยชน์ของมัน ต่อมาครับในด้านของสิ่งแวดล้อมนะครับโทษของการเผาไหม้ก็หากเป็นการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะครับก็คือมันจะมีเขม่ามีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมานะครับแนวทางในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับปฏิกิริยาการเผาไหม้นะครับทำได้อย่างไรนะครับก็คือหนึ่งครับลดการใช้เชื้อเพลิงโดยใช้เท่าที่จำเป็นครับเพราะว่าเชื้อเพลิงเป็น แหล่งหากมีเชื้อเพลิงกับความร้อนหรืออากาศเข้ามาก็จะส่งผลให้เกิดการเผาไหม้เกิดขึ้นนะครับหรือเรื่องการเผาป่าแล้วก็การเผาขยะนะครับก็จะลดปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าผลที่ตามมางั้นก็มีมากมายนะครับ อ่ะเราผ่านเรื่องของการเผาไหม้มาแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการเกิดฝนกรดแล้วก็การสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ อ่ะเราไปดูครับเหมือนเดิมครับการเผาไหม้การเกิดฝนกรดการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยเราต้องรู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับมีโทษมีประโยชน์อย่างไร อ่ะค้นคว้าหาข้อมูลมาครับอ่ะคราวนี้ครับเรามาดูครับการเกิดฝนกรดครับการเกิดฝนกรด การเผาไหม้เชื้อเพลิงในยานพาหนะนะครับในอุตสาหกรรมต่างๆก็จะมีแก๊สที่เรารู้จักครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์หรือว่าพวกฝุ่นพวกละอองต่างๆครับลอยขึ้นไปอยู่ชั้นบรรยากาศนะครับ อ่าก่อให้เกิดการปล่อยแก๊สต่างๆเกิดขึ้นนะครับ การขนส่งหรือว่าในพวกอุตสาหกรรมต่างๆโรงงานต่างๆนะครับการเดินทางการใช้รถตรงนี้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับทั้งแก๊สที่เป็นแก๊สออกไซด์ของไนโตรเจนครับอ่าคราวนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะเกิดแก๊สที่เป็นออกไซด์ของไนโตรเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวนี้ครับไนโตรเจนมอนอกไซด์กับไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับไนโตรเจนมอนอกไซด์กับไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับอ่า เอ็น โอ คือมอนอกไซด์นะครับ เอ็น โอ สอง ก็คือ ไดออกไซด์นะครับอ่าเป็นออกไซด์ของไนโตรเจนนะครับ และแก๊สที่เป็นออกไซด์ของซัลเฟอร์นะครับพวกซัลเฟอร์ไดออกไซด์พวกนี้นะครับคือพวกนี้ครับ เอส โอ สอง และแก๊สที่เป็นไดออกไซด์ของพวกซัลเฟอร์นะครับได้แก่พวกซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตัวนี้นะครับซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เป็นออกไซด์ของซัลเฟอร์นะครับแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์จะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับจะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับได้ผลิตภัณฑ์เป็นแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ตัวนี้นะครับจากเป็นมอนอกไซด์เนี่ยพอทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศจะเป็นไดออกไซด์นะครับตัวนี้จะกลายเป็น เอ็น โอ สอง นะครับ และแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์เมื่อทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศครับก็จะกลายเป็น ได้เป็นผลิตภัณฑ์ของแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ตัวนี้ครับจาก เอส โอ สอง เนี่ยจะกลายเป็น เอส โอ สาม นะครับเป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นะครับเมื่อทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในอากาศนะครับคราวนี้ครับแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์บวกกับน้ำ แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์บวกกับน้ำแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยจะทำปฏิกิริยากับละอองน้ำในอากาศของก้อนเมฆนะครับจะทำปฏิกิริยากับละอองน้ำของก้อนเมฆนะครับรวมตัวกันนะครับ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น สารละลายกรดไนตริกนะครับได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารละลายกรดไนตริกแล้วก็แก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับ แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยรวมกับน้ำนะครับรวมกับน้ำ น้ำมาจากในส่วนของ ละอองน้ำของก้อนเมฆนะครับแก๊สที่มันลอยขึ้นไปก็จะไปรวมกับละอองน้ำของก้อนเมฆเกิดเป็นกรดไนตริกนะครับเกิดเป็นกรดไนตริกแล้วก็เป็นแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับเป็นแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นกรดไนตริกนะครับเป็นน้ำกลั่นออกมา แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ครับก็จะรวมกับน้ำเช่นเดียวกันครับเมื่อกี้เป็น ในส่วนของไนโตรเจนไดออกไซด์รวมกับน้ำใช่ไหมครับคราวนี้ครับแก๊สซัลเฟอร์ไดออก แก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์เนี่ยก็จะรวมกับน้ำเช่นเดียวกันครับ จะเกิดปฏิกิริยากับละอองน้ำของก้อนเมฆเหมือนกันได้ผลิตภัณฑ์เป็นกรดซัลฟิวริกครับอ่าได้ผลิตภัณฑ์เป็นกรดซัลฟิวริกนะครับตัวนี้เราจะเห็นว่านะครับ ไนโตรเจนไดออกไซด์กับซัลเฟอร์ไตรออกไซด์เนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับน้ำ ที่อยู่ในก้อนเมฆนะครับรวมกันเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีกรดนะครับมีกรดนะถ้าเป็นแก๊สไนโตรเจนครับไดออกไซด์ก็จะได้เป็นกรดไนตริกนะครับถ้าเป็นซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ก็จะเป็นกรดซัลฟิวริกนะครับอ่ะคราวนี้นะครับสารละลายกรดเหล่านี้นะครับทั้งสองตัวเนี้ยจะทำให้ฝนมีค่า พี เอช นะครับลดลง สารละลายเหล่านี้นะครับจะทำให้ฝนนะครับมีค่า พี เอช ลดลงเรารู้มาแล้วครับว่าค่า พี เอช เนี่ยมันแบ่งเป็นสามพวกได้แก่พวกที่เป็นกรดเป็นกลางแล้วก็เป็นเบสนะครับ เมื่อค่า พี เอช มันลดลงเนี่ยมันก็จะมีความเป็นกรดสูงนะครับเราก็จะเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยฝนของเราเนี่ยจะมีค่า พี เอช อยู่ประมาณ ห้าจุดหก นะครับนะมีประมาณ ห้าจุดหก นะฝนนะก็จะมีเป็นเป็นกรดอ่อนๆนะครับเป็นกรดอ่อนๆอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อเกิดปฏิกิริยาของไนโตรเจนไดออกไซด์กับซัลเฟอร์ไตรออกไซด์เนี่ยมันก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นกรดนะครับจะทำให้ฝนเนี่ยมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้นนะครับค่า พี เอช ก็จะลดลงต่ำกว่า ห้าจุดหก ซึ่งเป็นกรดนะครับมากกว่าฝนปกติ ก็เลยเป็นฝนกรดนั่นเองนะครับ อ่าฝนกรดที่เกิดขึ้นนะครับจะถูกพัดพาไปยังบริเวณต่างๆที่ห่างจากแหล่งกำเนิดแก๊สนะครับซึ่งฝนกรดที่ตกลงมาครับจะส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับทำให้ใบไม้เนี่ยแห้งแล้วก็ตายนะครับเพิ่มความเป็นกรดของแหล่งน้ำด้วยสิ่งมีชีวิตก็จะได้รับผลกระทบนะครับอ่าทำให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เพราะว่ามันมีความเป็นกรดสูง นะครับอ่าฝนกรดไม่เพียงแต่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตนะครับเท่านั้นนะครับยังส่งผลต่อสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ทำจากโลหะหินปูนหรือหินอ่อน ก็จะทำให้สึกกร่อนได้นะครับอ่า ก็จากที่เราเรียนไปแล้วนะครับว่าเมื่อกรดทำปฏิกิริยากับพวกโลหะพวก สิ่งต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดการผุกร่อนเกิดขึ้นนะครับ ปฏิกิริยาการเกิดฝนกรดเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เกิดขึ้นได้จากแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับกับน้ำนะครับ แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์กับน้ำได้กรดไนตริก แล้วก็แก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ ส่วนแก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ก็จะรวมกับน้ำได้กรดซัลฟิวริกนะครับ สารละลายที่เกิดขึ้นนะครับมีค่า พี เอช น้อยกว่า ห้าจุดหก นะครับ มีความเป็นกรดนั่นเอง อ่าปฏิกิริยาการเกิดฝนกรดมีประโยชน์มีโทษต่อตัวเรา แล้วก็สิ่งแวดล้อมในด้านใดบ้างนะครับ เราก็จะเห็นว่าเมื่อมีฝนกรดครับ เราก็จะสิ่งมีชีวิตก็จะอยู่ได้ยากนะครับอยู่ได้ยากเพราะมีความเป็นกรดสูงนะครับ อ่า ก็จะเกิดการผุกร่อนของพวกของวัสดุ สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ อ่า หรือแม้แต่ตอนนี้ครับทัชมาฮาลตัวนี้แต่ก่อนนะครับเป็นหินปูนที่มีสีขาวนะครับ คราวนี้พอโดนฝนโดนอะไรปั๊บนะครับ มันก็จะ ถูกกัดกร่อนนะครับ กลายเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆแบบนี้นะครับ แนวทางการป้องกันนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาการเกิดฝนกรดนะครับทำได้อย่างไร แล้วก็ใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะครับ แทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ก็ แทนที่เราจะใช้รถตัวเองเนี่ยเราก็ใช้รถที่ ทางภาครัฐเตรียมให้นะครับ เพื่อลด การเกิดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นั่นเองนะครับ เมื่อเราใช้รถยนต์ส่วนตัวเนี่ย มันก็จะเกิดการเผาไหม้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เลือกใช้พลังงานทดแทนนะครับ แทนการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงนะครับ ก็เลือกใช้พลังงานทดแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของพลังงาน ไฟฟ้านะครับ พลังงานลมพวกนี้นะครับ ลดการใช้การเผาไหม้การเชื้อเพลิงนะครับ พวกนี้ก็จะแก้ไขปัญหาการเกิดฝุ่นกรดได้นะครับ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราใช้การเผาไหม้นะครับ เมื่อเราใช้เชื้อเพลิงไปเนี่ย มันก็จะเกิด สารที่ทำให้เกิดฝนกรดได้นะครับ อ่ะ การเผาไหม้ผ่านไปแล้วนะครับ การเกิดฝนกรดผ่านไปแล้ว ต่อไปครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงครับ การสังเคราะห์ด้วยแสง เหมือนเดิมครับ เราต้องรู้ว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ มีโทษ มีประโยชน์อย่างไรนะครับ อ่ะ การสังเคราะห์ด้วยแสงครับ ก็คือ ถ้าคนเรานะครับ กินอาหารได้นะครับ ต้นไม้ ใช้อาหารจากไหน หาอาหารจากไหนนะครับ เรามาดูครับ ครับ พืชนะครับ สร้างอาหารให้ตัวเอง โดยอาศัยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อ่ะ สิ่งจำเป็นนะครับในการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ย มีหลากหลายอย่างนะครับ ได้แก่ แสงนะครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็น้ำนะครับ อ่า แสง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็มีน้ำนะครับ เป็นส่วนประกอบ นะเป็นองค์ประกอบในการสร้างสารอาหารของพืชนะครับ อ่ะ แล้วก็คลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารที่มีอยู่ในคลอโรพลาสต์นะครับ นี่นะครับ น้ำจากดินนะครับ ดูดซึมขึ้นมานะครับ ซึ่งน้ำเป็นส่วนประกอบแรกนะครับ รวมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มีพลังงานแสงเข้ามา มีคลอโรฟิลล์นะครับ ผลผลิตก็คือน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับ เมื่อน้ำไปยังใบเห็นไหมครับ ซึ่งมีคลอโรฟิลล์กระจายอยู่ทั่วใบ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะเข้าสู่พืชนะครับ ทางปากใบ รวมกับน้ำที่โดนดูดซึมมาจากรากนั่นเองนะครับ ได้รับพลังงานแสงนะครับ เมื่อคลอโรฟิลล์ได้รับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ และถูกนำไปใช้ในการเกิดปฏิกิริยากับน้ำนะครับ พลังงานแสงนะครับที่ถูกดูดซับเข้าไปเนี่ยก็จะไปทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับที่รากดูดขึ้นมาจากลำต้นแล้วก็ส่งไปยังส่วนต่างๆของใบที่มีคลอโรฟิลล์อาศัยอยู่นะครับ พลังงานจะถูกดูดซับนะครับ แล้วก็ถูกนำไปใช้ในการเกิดปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ครับเป็นน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจนอย่างที่บอกไปครับตามสมการตัวนี้นะครับ น้ำส่วนต่างๆของพืชนะครับ จากรากดูดขึ้นมา ส่งไปยังใบส่งไปยังส่วนต่างๆของลำต้นนะครับ แล้วก็ใบก็จะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านทางปากใบเข้ามานะครับ ใบไม้นะครับรับพลังงานแสงนะครับ และคลอโรฟิลล์นะครับ ก็จะให้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจน นั่นเอง การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะครับ นอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจน ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของพืช แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆครับ ยังช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนของพืชเนี่ยดึงคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาผลิตเป็นน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นสาเหตุหลักๆนะครับ เมื่อแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีปริมาณมากๆนะครับ หากเรามีต้นไม้หากเรามีพืชนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ลดภาวะโลกร้อนได้นะครับ เพราะว่าดึงเอาแก๊สพวกนี้เข้าไปใช้นะครับ แล้วก็ให้เป็นแก๊สออกซิเจนออกมานะครับ นี่นะครับ ดึงเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แล้วก็ได้แก๊สออกซิเจนออกมา รวมถึงน้ำตาลที่สะสมอยู่ในใบไม้ด้วยนะครับ ปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ตามนี้เลยครับ น้ำดูดขึ้นมาจากรากนะครับ จากรากรากของต้นไม้ ต้นไม้ก็กระจายน้ำไปยังส่วนต่างๆ ตามท่อลำเลียงน้ำนะครับ ไปยังใบ ไปยังลำต้น ไปยังยอดส่วนต่างๆ คราวนี้ครับบริเวณใบก็จะดึงเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามานะครับ มีพลังงานแสงอาทิตย์กระทบลงมายังใบ คลอโรฟิลล์ก็จะทำงานนะครับ ให้ผลผลิตออกมาเป็นแก๊สออกซิเจน แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำบางส่วนด้วยนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นสมการข้อความนะครับของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ น้ำรวมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ มีพลังงานแสงอาทิตย์คลอโรฟิลล์ได้น้ำตาล แล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ออกมาคือน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจน โอเคนะครับปฏิกิริยาการเผาไหม้ การเกิดฝนกรด และการสังเคราะห์ด้วยแสงเกี่ยวข้องกันอย่างไร เราจะเห็นว่าการเผาไหม้นะครับ เมื่อมีการเผาไหม้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีพวกเชื้อเพลิงความร้อนมาปุ๊บได้มีแก๊สออกซิเจนเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องเกิดการเผาไหม้ครับ การเผาไหม้ก็จะให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ การเผาไหม้ก็จะทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะครับ ที่ดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเพื่อเป็นสารให้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นแก๊สออกซิเจน แล้วก็พวกของน้ำตาลนะครับ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ บางส่วนนะครับ การเผาไหม้พวกนี้ก็จะส่งผลให้พวกออกไซด์ของไนโตรเจน ออกไซด์ของซัลเฟอร์นะครับ เกิดเป็นฝนกรดได้นะครับ ซึ่งฝนกรดมีผลกระทบต่อพวกพืชนะครับ หากมีฝนกรดมากๆ ก็จะทำให้พืชเนี้ยตายได้นะครับ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ ปฏิกิริยาการเผาไหม้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ การเผาไหม้อย่าง สมบูรณ์ก็ประกอบด้วยสารพวกไฮโดรคาร์บอนนะครับกับแก๊สออกซิเจน ได้น้ำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ส่วนการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ยก็สารประกอบไฮโดรคาร์บอนกับแก๊สออกซิเจนเนี่ยจะได้น้ำเขม่าแล้วก็แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ปฏิกิริยาการเกิดฝนกรดครับแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์รวมกับน้ำได้กรดไนตริกครับแล้วก็แก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ส่วนแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์กับน้ำรวมกันได้กรดซัลฟิวริกครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกรดนะครับสารที่เป็นกรด ส่วนของปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงครับก็คือมีน้ำมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับคลอโรฟิลล์ในพืชได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำตาลแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับ ปฏิกิริยาเคมีที่พบในชีวิตประจำวันก็จะเห็นได้มีอะไรบ้างตั้งแต่เราเรียนมานะครับก็คือปฏิกิริยาของกรดกับเบสปฏิกิริยาของกรดกับโลหะเบสกับโลหะการเกิดสนิมเหล็กการเผาไหม้การเกิดฝนกรดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับที่เราเรียนไปนะครับ โอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างก็อธิบายมานะครับเอาไปเช็คชื่อไป ส่งเป็นคำตอบในกลุ่ม Facebook ของเราเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับจบไปแล้วสำหรับเทอมที่หนึ่งครับเนื้อหาที่เราเรียนไปเกี่ยวข้องกับ ปฏิกิริยาเคมีนะครับโอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมทำงานส่งนะครับเจอกันในคลิปต่อไปในเนื้อหาต่อไปสวัสดีครับ